น่าจะใกล้ถึง safe zone ละ เจอหมู่บ้าน หมู่บ้านอะไรเนี่ย เฮ้ยเพื่อนอย่าไปเก็บของเขา
Oh no!
อันนั้นมันของเจ้าของเขา เฮ้ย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  เออมองหน้าเผชิญหน้า เพื่อนบอกว่าเอาของฉันไปทำไม นี่ขโมยไฟแทนนะทีนี้ ผมเกิดใหม่ได้ ฮ่าฮ่าฮ่า อันนี้หมู่บ้านเขาบุกไปยังเนี่ย น่าจะบุกไปละดูทรง ซอมบี้ตายพวกเนี้ย งั้นเราก็ อย่าไปเก็บเลย <laughs> งั้นเรารีบไปหา safe zone ดีกว่า safe zone อยู่ไหนจ๊ะ
Go, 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 go!